พระพุทธเจ้าทั้งในอดีต อนาคต และในปัจจุบันล้วนแต่ตรัสรู้อริยสัจสี่ ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆ ได้ตรัสรู้ตามเป็นจริงไปแล้ว ในกาลยืดยาวนานฝ่ายอดีต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นได้ตรัสรู้ตามเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ใดๆ จักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริง ต่อในกาลยืดยาวนานฝ่ายอนาคต ท่านทั้งหลายเหล่านั้นก็จักได้ตรัสรู้ตามเป็นจริง ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ภิกษุทั้งหลาย แม้พระอรหันตสัมมาสัมพุทธะ ผู้ตรัสรู้ตามเป็นจริงอยู่ ในกาลเป็นปัจจุบันนี้ ก็ได้ตรัสรู้อยู่ซึ่งความจริงอันประเสริฐสี่อย่าง ความจริงอันประเสริฐสี่อย่างนั้น เหล่าไหนเล่า สี่อย่างคือ ความจริงอันประเสริฐคือทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงอันประเสริฐคือความดับไม่เหลือของทุกข์ และความจริงอันประเสริฐคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย เพราะเหตุนั้นในกรณีนี้ พวกเธอพึงทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามเป็นจริงว่า นี้เป็นทุกข์ นี้เป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นี้เป็นความดับไม่เหลือของทุกข์ นี้เป็นทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ ดังนี้เถิด
นั้นวันนี้อยากให้พวกเราเนี่ยทราบความจริงนะเกี่ยวกับพุทธศาสนาว่าศาสนาพุทธเนี่ยสอนอะไร พระตถาคตตรัสรู้อะไรเราจะได้ประโยชน์อะไรจากการตรัสรู้ของพระพุทธเจ้า พระเจ้าบอกว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลก ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ดังนั้นพระศาสดาเนี่ยเกิดมาเพื่อแก้ปัญหาสามธรรมชาตินี้เกิดแก่ตาย ทำอย่างไรเราจะพ้นจากสามธรรมชาตินี้ได้ นะ ดังนั้น ให้เรารู้ว่า พุทธศาสนาสอนเรื่องนี้โดยตรง นะ สอนเรื่องการพ้นจากความเกิดความแก่ความตายไม่ต้องตายอีกต่อไปเนี่ยทำอย่างไร นะ ถ้าธรรมชาติสามอย่างเนี่ยไม่มีอยู่ในโลกไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลก ทีนี้ในความเป็นพุทธศาสนาด้วยกันเนี่ย มันมีหลากหลายเหลือเกิน เวลาโยมคุยธรรมะกัน โยมต้องถามว่าคุณสายไหนผมสายนี้นั่นสายนี้ ในเมื่อผู้เจ้าองค์เดียวกัน เหตุใดจึงมีความหลากหลายความแตกต่าง นะ มันต้องมีใครจำมาผิดสักคน หรือมีใครไปเพิ่มเติม เพราะเหตุว่าพระตถาคตยืนยันว่าพระองค์ พูดไม่มีการขัดแย้งกัน สอดรับกันทั้งชีวิต ความสามารถของพระตถาคต นะ พระองค์กำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดตรัสกับอคิเวสนะ บอกอคิเวสนะจำเดิมแต่เราเริ่มแสดงกระทั่งคำสุดท้ายแห่งการกล่าวเรื่องนั้นๆย่อมตั้งไว้ซึ่งจิตในสมาธินิมิตอันเป็นในภายในพระพุทธเจ้าเนี่ยกำหนดสมาธิทุกครั้งในการพูดไม่ให้ผิดพลาดแม้แต่คำเดียว มีคนเดียวเท่านั้นในโลกที่ทำได้ ดังนั้นต่ำกว่าพระเจ้าเนี่ยคำพูดผิดพลาดได้หมด นะดังนั้นสาวกไม่ว่าจะเป็นใครเนี่ยพูดพลาดได้หมด นะ ความสามารถอย่างที่สองของพระตถาคตพระองค์บอกว่าคำของพระองค์ไม่มีการขัดแย้งกัน นะ พระองค์บอกว่าภิกษุทั้งหลายนับตั้งแต่ราตรีที่ตถาคตได้ตรัสรู้กระทั่งราตรีที่ตถาคตได้ปรินิพพาน ตลอดเวลาระหว่างนั้นตถาคตได้กล่าวสอนพร่ำสอนแสดงออกซึ่งถ้อยคำใดถ้อยคำเหล่านั้นทั้งหมดย่อมเข้ากันได้โดยประการเดียวทั้งสิ้นไม่แย้งกันเป็นประการอื่นเลย คำตถาคตขัดแย้งกันไม่ได้ ดังนั้นสายนิกายมีไม่ได้ในพุทธศาสนาต้องเหมือนกันเป็นหนึ่งเดียวเท่านั้น และคำตถาคตพูดหลุดออกจากปากแล้วเป็นอากาลิโกถูกต้องตรงจริงไม่ถูกจำกัดด้วยกาลเวลา นะ นี่คือความสามารถของพระศาสดาของเรา ที่บางทีชาวพุทธเราไม่ทราบ นะ และขีดจำกัดของความเป็นสาวกคืออะไร พระองค์บอกว่า ถึงเธอจะเป็นพระอรหันต์ผู้ปัญญาวิมุตติก็เป็นแค่ผู้เดินตาม ตถาคตเป็นมัคคัญญูรู้มรรคก่อนเป็นมัคควิทูรู้แจ้งในมรรคเป็นมัคคโกวิโทฉลาดในมรรค ส่วนสาวกทั้งหลายในการนี้เธอเป็นเพียงอะไรมัคคานุคาผู้เดินตามมรรค ถึงแม้จะเป็นพระอรหันต์ ผู้ปัญญาวิมุตติก็ตามหลุดพ้นด้วยปัญญา นี่ให้ทราบขีดจำกัดของสาวกว่าปฏิบัติดีตรงควรชอบตามที่ศาสดาบัญญัตินะ จะมาสอนผิดจากศาสดาไม่ได้ และพระตถาคตยังสั่งกำชับไว้อีกด้วยว่าภิกษุทั้งหลายภิกษุทั้งหลายจักไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ นะอย่าไปบัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติ ภิกษุทั้งหลายจักไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไว้แล้ว นะ บัญญัติไว้แล้วก็อย่าเพิกถอนอะไรไม่ได้บัญญัติก็อย่าไปบัญญัติเพิ่ม เป็นเราเราจะสอนยังไงถ้าเราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าในเมื่อพระเจ้าสั่งอย่างนี้ ดังนั้นก็คือต้องทรงจำคำตถาคตแล้วไปประกาศ หน้าที่โยมทำตัวเหมือนไม้เนี่ยผู้เจ้าพูดร้อยต้องออกไปร้อย พูดห้าสิบต้องออกไปห้าสิบอย่าเติมอย่าตัดคำของพระองค์ นะดังนั้นจึงขึ้นจอโปรเจคเตอร์นะหรือเชื่อมเข้าไปในจอ มาที่นี่รู้สึกจะทันสมัยที่สุดนะ <laughs> มีจอให้ดูกันทุกที่นะ ที่สำนักนายกยังไม่ทันสมัยเท่านี้เลย <laughs> ยิ่งมีไมค์ทุกคนนี่ก็สะดวกนะ เหมือนไปที่โรงเรียนเสเขาก็มีไมค์ทุกคนก็จะถามปุ๊บปุ๊บนี่นะก็ จะ <coughs> ทำให้เราได้ความกระจ่างขึ้นมานะ ดังนั้นเราได้รู้ความสามารถของพระศาสดาและ ขีดจำกัดของสาวก และสิ่งที่พระเจ้าเตือนเอาไว้ ว่าอย่าทำอะไรสาวกคุณอย่าทำอะไรภิกษุอย่าบัญญัติเพิ่มนะอย่าเพิกถอน นะ <coughs> และพระเจ้ายังเตือนไว้อีกว่า ในการยืดยาวนานฝ่ายอนาคตเนี่ยจะมีภิกษุไม่สนใจคำตถาคต นะ บอกเตือนไว้เลย สุตตันตะเหล่าใดที่คนแต่งใหม่เนี่ยเขากลับไปสนใจ นะคำของสาวกคำที่แต่งใหม่แต่คำของตถาคตเขาจะไม่เงี่ยวหูลงฟังไม่ตั้งจิตที่จะรู้ทั่วถึงไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียน ลักษณะนี้นะจะเกิดในอนาคต และนี้คือความอันตรธานคือความหายไปของคำศาสดาจะค่อยๆหายไปจากโลกหายไปหายไปเรื่อยๆ พระองค์จึงตรัสว่า สุตตันตะเหล่าใดที่นักกวีแต่งขึ้นใหม่ จะเป็นคำร้อยกลองประเภทกาบกลอนมีอักษรสลัดสลวยมีพยัญชนะอันวิจิตรเป็นเรื่องนอกแนวเป็นคำกล่าวของสาวก เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอจักไม่ฟังด้วยดี ไม่เงี่ยหูฟังไม่ตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและจักไม่สำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนควรศึกษาเล่าเรียนคำแต่งใหม่นะคำสาวกนะที่ภาษิตขึ้นเองเนี่ยอย่าไปฟังอย่าไปศึกษามีศาสดาบัญญัติอย่างนี้ และตรัสกลับกันว่า ส่วนสุตตันตะเหล่าใดที่เป็นคำของตถาคตเป็นข้อความลึกมีความหมายซึ้งเป็นชั้นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตา เมื่อมีผู้นำสุตตันตะเหล่านั้นมากล่าวอยู่เธอย่อมฟังด้วยดีย่อมเงี่ยหูฟัง ย่อมตั้งจิตเพื่อจะรู้ทั่วถึงและย่อมสำคัญว่าเป็นสิ่งที่ตนเนี่ยควรศึกษาเล่าเรียน ดังนั้นพระองค์กำชับไว้เลยว่า นะต้องศึกษาเล่าเรียนแต่คำตถาคตนะ นั้นจึงอยากให้เราทราบเนี่ยพุทธประสงค์พระดำรัสนี้ซึ่งพูดมาแล้ว สองพันห้าร้อย กว่าปี และปีนี้ครบ สองพันหกร้อย ปีของการตรัสรู้ของพระตถาคต อาตมาจึงอยากให้พวกเราเนี่ยได้กลับไปได้ยินได้ฟังคำตถาคตล้วนๆตรงๆจริงๆ โดยที่ไม่มีคำหรือความเห็นของสาวกเข้าไปปะปน นะซึ่งสาวกทำไม่ได้ ไม่อนุญาต นะ เพราะสัพพัญญูมีผู้เดียวในโลกนานๆจะเกิดขึ้นที นะ ดังนั้นด้วยเหตุนี้แหละเรา เราจึงเห็นความสำคัญ เราจึงนำพระสูตรเหล่านี้มาทำรวบรวมอยู่ในแผ่นพับ นะแผ่นพับนี้มีความสำคัญมากเพราะเป็นคำตถาคตทั้งหมดนะที่รวบรวมบ่งบอกถึงความสำคัญของคำตถาคต พระเจ้ากำหนดสมาธิทุกครั้งคำไม่ขัดแย้งกันคำเป็นอากาลิโกเตือนว่าในอนาคตการคำพระเจ้าจะเสื่อมไป นะ สอนให้ฟังแต่คำพระเจ้าแล้วเธอจะเป็นบริษัทที่เลิศเรียกว่าปฏิปุจฉาวินีตาปริสาโนกจิวินีตา บริษัทที่ฟังแต่คำตถาคต สั่งห้ามบัญญัติเพิ่มห้ามเพิกถอนและให้รู้ว่าเธอเป็นแค่ผู้เดินตาม นะและเตือนว่าเธอจะเป็นคนสุดท้ายในศาสนาของพระองค์ ตรัสกับพระอานนท์ว่าอานนท์ ความขาดสูญแห่งกัลยาณวัตรนี้คือคำพระตถาคตเนี่ยมีในยุคแห่งบุรุษใดบุรุษนั้นชื่อว่าบุรุษคนสุดท้ายแห่งบุรุษทั้งหลายอานนท์เกี่ยวกับกัลยาณวัตรนั้นเราขอกล่าวย้ำกับเธอโดยประการที่เธอทั้งหลายจะพากันประพฤติตามกัลยาณวัตรที่เราคือตถาคตตั้งไว้แล้วนี้เธอทั้งหลายอย่าเป็นบุรุษพวกสุดท้ายของเราเลย นะ คำตถาคตจะค่อยๆหมดไปโยมจึงเห็นว่า โยมไป หาหนังสือธรรมะในท้องตลาดในกรุงเทพร้านหนังสือใหญ่ๆมีหนังสือธรรมะขายสี่สามร้อยสามสี่ร้อยหัวหนังสือโยมจะไม่สามารถหาหนังสือพุทธวจนะอย่างนี้ได้ ไม่มี เห็นไหมว่าคำตถาคตเริ่มหายากแล้วในประเทศที่เป็นเมืองพุทธ มีแต่คำมีแต่หนังสือสาวกแต่หาคำศาสดาตัวเองไม่ได้ นี่คือปัญหานะ ดังนั้นวันนี้อาตมาก็จะมาทำหน้าที่สมณะสักยะพุทธิยะคือประกาศคำตถาคตให้โยมได้รู้จัก ว่าคำตถาคตเป็นอย่างไรผู้เจ้าเก่งแค่ไหนที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และหลักการของพระศาสดาสอนอะไร นะ นั้น หลักฐานทั้งหมดที่ให้โยมดูเนี่ย นะ เพื่อให้เราทราบที่มาที่ไปว่าหนังสือทั้งหมดที่อาตมาทำมานะจะเป็นเล่มใหญ่อย่างนี้ก็ตามนะเล่มเล็กนี่ก็ตามนะ คือคำพระศาสดาทั้งหมดไม่มีคำที่แต่งขึ้นใหม่ ให้ทราบว่าหลักฐานนี้ นะถอยหลังไปเนี่ยตำราในทางพุทธศาสนาณวันนี้สองสำนักใหญ่คือตัวนี้ มหามงกุฎเก้าสิบเอ็ดเล่มนะมหาจุฬาสี่สิบห้าเล่มนะ พระไตรปิฎกที่อยู่ตามวัดทั่วประเทศ สองสำนักนี้ใครตั้งรัชกาลที่ห้าตั้งนะ และสองสำนักนี้ เอาข้อมูลมาจากไหนเราถอยประวัติศาสตร์ไปนิดหนึ่งนะสองสำนักนี้ เอาข้อมูลมาจากตัวนี้ให้เราทราบก่อน บาลีสยามรัฐ ใครเป็นคนทำรัชกาลที่ห้านะเป็นผู้ที่นิมนต์พระร้อยกว่ารูปทั่วประเทศมาประชุมกันที่วัดพระแก้ว นะ แล้วช่วยกัน นะแปลจากอักษรขอมมาเป็นอักษรสยามคือตัวที่ขึ้นในจอนี้นะ ทำเมื่อปี สองสี่สามหนึ่งถึงสองสี่สามหกใช้เวลาห้าปีในการทำนะให้ทราบที่มาที่ไปตรงนี้ ทีนี้หลักฐานที่พระในรัชกาลที่ห้าใช้เนี่ยเอามาจากไหน ตัวใบลานเนี่ยนะ ตัวใบลานที่จารด้วยอักษรขอมเนี่ยเอามาจากรัชกาลที่หนึ่งคือตัวนี้ ซึ่งเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมที่วัดพระแก้วเหมือนกัน รอหนึ่ง นิมนต์พระมาสองร้อยกว่ารูปทั่วประเทศประชุมกันที่วัดพระศรีสรรเพชญคือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ปัจจุบัน นะ แล้วช่วยกันคัดลอกพระไตรปิฎกใหม่ทั้งหมดเพราะอยุธยาถูกเผาข้อมูลหมด รอหนึ่งจึงอยากมีหลักฐานทางพุทธศาสนาเก็บไว้ในประเทศ จึงรวบรวมพระแล้วก็ยืมจากประเทศลาวและประเทศรามันคือพม่ามา แล้วให้พระสองร้อยกว่ารูปเนี่ยนั่งลอกใหม่หมดเลย ใช้เวลาทำอยู่หกเดือน รัชกาลที่หนึ่งเนี่ยควบคุมการทำด้วยพระองค์เองถวายอาหารพระในตอนเช้าถวายน้ำปานะในตอนเย็นตลอดทุกวันจนครบหกเดือนงานนี้จึงเสร็จ นะ นี่ให้ทราบมาที่มาที่ไปครับ ทีนี้ประเทศลาวรามันพม่าเดิมเนี่ยในแถบสุวรรณภูมิเนี่ยเอาข้อมูลหลักฐานนี้มาจากไหน เอามาจากพระเจ้าโศกมหาราช ซึ่งอยู่ประมาณสองร้อยปีหลังพระเจ้าปรินิพพาน นะ ดังนั้นพระเจ้าเนี่ย นะพอปรินิพพานปุ๊บเนี่ย สมัยก่อนคือทรงจำใช้การทรงจำและถ่ายทอดทางปากคือมุขปาฐะ ถ่ายทอดมาเรื่อยๆดังนั้นผ่านมาสองร้อยปีพระเจ้าโศกมหาราช เก็บข้อมูลลงในอะไรเสาหินโศกนั้นถ้าเราไปอินเดียเราจะเจอเสาหินโศก ซึ่งแกะสลักด้วยอักษรพราหมีภาษาปรากฤต นะ นั้นตรงนี้ จึงเป็นหลักฐานที่มาที่ไปของพุทธศาสนาในปัจจุบัน นะ จากเสาหินมาสู่ใบลานในรัชกาลที่หนึ่งมาสู่หนังสือนะ ตรงนี้ในรัชกาลที่ห้า และมาสู่แผ่นซีดีแผ่นนี้ในรัชกาลที่เก้า นะ วิธีเก็บข้อมูล และตอนนี้เราพยายามกระจายข้อมูลตรงนี้เข้าสู่มือถือของทุกคนถ้าที่นี่มี ไวไฟ โหลดได้นะ เรา มีพระที่จบเอกด้านการเขียนโปรแกรมเข้ามาบวชชั่วคราวพอดี นะแล้วก็เลยทำข้อมูลบาลีสยามรัฐเนี่ยทั้งหมดเนี่ยบรรจุลงในแอปพลิเคชันทั้งบาลีสี่สิบห้าเล่มภาษาไทยสี่สิบห้าเล่มนะ พร้อมกับโปรแกรมในการสแกนตรวจค้น นะเวลาเราสงสัยอะไรเนี่ยเราไม่ต้องไปเปิดทีละหน้ากดวินาทีเดียวเจอแล้วนะ เพราะนั้นตอนนี้เป็นยุคที่เราสามารถ ตรวจสอบคำพระตถาคตได้อย่างรวดเร็วว่าอะไรคือความถูกต้อง โยมคีย์คำว่าพุทธวจนะเข้าไปใน App Store หรือเข้าไปใน Android Market โยมจะได้แอปพลิเคชันตัวนี้มานะ แล้วโยมก็โหลดเข้าเครื่องในพวกแท็บเล็ตอย่างนี้ก็ได้นะใครมีแท็บเล็ตใครมี iPhone หรือระบบของ Android ใช้ได้หมดนะนะ ก็แอปพลิเคชัน E ครึ่งหนึ่งทำมาจากครึ่งหนึ่งนะคีย์คำว่าพุทธวจนะหรือ E ติปิฎกะเข้าไป ตอนนี้เราไม่ต้องเดินทางไกลอย่างพระเจ้าโศกแล้ว พอใส่เข้าไปปุ๊บนี่ไปทั่วโลกเลยปุ๊บคำพุทธเจ้ารวดเดียว นะ